ทักขิเนชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันติเกสัพพพุทธานัง ปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหจิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังตวานรปันตเต ปาทากิเน
ให้เข็มไม่พอแล้วค่อยเอา ดึงเอาได้ ตรงนี้อย่าเพิ่งกระดุกกระดิกเลยยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ปะผมน้ำมนต์ยังไม่ทั่วเลยมันเดินไม่ได้เด็กมันลุม <laughs> หาทางเดินไม่ได้เลยมันเสียเวลาเลยไม่ออกไป แล้วจะติดได้สายสิญจน์ อย่าพึ่งดึงถ้าดึงสายสิญจน์แล้วมันเดินไม่ได้ ว่าที่จะไปพรมน้ำมนต์ก็เลยเดินไม่ได้ ก็เลยไม่ทั่วถึงไอ้คนที่รอรับน้ำมนต์อยู่ก็มี จริงเสียมมันก็ทะลุไปแล้วล่ะแต่เอาน้ำมนต์ทะลุเข้าไปอีก จะได้คารวะเสียก่อน แล้วกัน เสียก่อนไม่ได้ขอนำ
ย่างบ่ได้แล้ว
ต่อไปจะได้นอบน้อมใน
ธัมโมปฏิคันหาตุอัจฉรันตัง กาลันตเรสังวริตุงสังเม กาเยนะวาจาจะวเจตสาวา สังเกกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหาตุอัจฉรันตัง กาลันตเรสังวริตุงสังเก
วันทามิพุทธังสัพเมโทสังฆมะทเมพันเต วันทามิธัมมังสัพเมโทสังฆมะทเมพันเต วันทามิสังฆังสัพเมโทสังฆมะทเมพันเต วันทามิกัมมัฏฐานังสัพเมโทสังฆมะทเมพันเต วันทามิครูปัจจายาจาริยกุณังสัพเมโทสังฆมะทเมพันเต วันทามิอารามิปัตตเสมยังโพธิลุกังเจติยังสัพเมโตสังฆมะทเมพันเต วันทามิพันเตภควาโลกนาทังอติตังเมโต สังอนาคตังเมโตสังปัจจุปนังเมโตสังขมัตเมภันเต อาหังภันเตพุทธรักขิโตยาวจีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ อาหังภันเตธัมมรักขิโตยาวจีวังธัมมังสรณังคัจฉามิ อาหังภันเตสังฆรักขิโตยาวจีวังสังฆังสรณังคัจฉามิ โยโทโสโมหะจิตเตนะพุทธัสสมิงปะกะโต มยากมัตเมกตังโทสังสปปาปังวินัสสตุ โยโทโสโมหะจิตเตนะธัมมัสสมิงปะกะโต มยากมัตเมกตังโทสังสปปาปังวินัสสตุ โยโทโสโมหะจิตเตนะสังฆัสสมิงปะกะโต มยากมัตเมกตังโทสังสปปาปังวินัสสตุ อิเจวมัจจันตนมัสสนยังนมัสสมาโนรัตนตยังยังปุญญาภิสันทังวิปุลังอรหังตัสสานุภาเวนะหทันตรายโย อามันตยามิโวภิกขเวปฏิเวทยามิโวภิกขเว อายาวายธรรมาสังขาราปมาเทนะสัมปเทตาติ อุกาสา วันทามิภันเตสัพพังอปราทังธัมมะเมภันเต มยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพัง สามินากตังปุญญังไมหังทาตพัง สาธุสาธุ สาธุ อนุโมทามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง